บทที่ 21 บทสวดสัพพปัตติทานคาถาแปล พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 4 Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ Tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo. คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น Diṭṭhā ye ca payadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino. ที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ te bhummā catuyonikā. และมีเวรกัน ตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ Pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānamme. สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว Anumodantu te sayaṃ. ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด Ye cimaṃ nappajānanti. ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ Devā tesaṃ nivedayuṃ. ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว Sabbe sattā sadā hontu. ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร Averā sukhajīvino. อยู่เป็นสุขเสมอเถิด Khemappadañca pappontu. และจงถึงทางอันเกษมเถิด Tesāsā sijjhataṃ subhā. ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร และพระปริตรเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้พ้นจากทุกข์ภัย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ